ครับ มาเลยครับ
มือสดลาด
เอาช้างเอาช้าง ครับ
ปล่อยเต่าปะ
มาเจ้า
ชิมก่อนขอชิม
ครับปล่อยเต่าครับ
ผักกระเฉดยังไม่สอย
เอาอธิษฐานก่อน
ภาษาอธิษฐานพนมมือขึ้น
พนมมือสาธุ
สาธ
ขอุให้โชคดี
สาเอาใหม่เอาใหม่เอาจบเพิ่ง
มีชีวิตนะ
สาเอาใหม่
วิธี
เจริญเติบโต
สาธุ
มีลูกมีเต้าเยอะแยะเลย
ป้า
สาธุเร็วสาธุ
ป้า
เอาปล่อยเต่า
สาธุ
เดี๋ยวลุงจะเอาปล่อยแล้วลุงจะเอามันไต่ลงไปแล้ว
สาธุ
หืม
เดี๋ยวลุงจะเอามันไต่ลงไป
อะไรอะไร
ไป
ดง
นะ
อย่าลงไปลึกนะมันจะตกน้ำอย่าลงไปอีกพอแล้ว
เทเลยเทเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เทเท
เทสาเทเลย
อึ๊บ
เท้าเท้าตกน้ำแล้วหนัง
ตรงนั้นเลย
เอ้า หงายท้องเลยอ่ะ
ไหนชง
เอามันตั้งหน้าไปข้างนู่นข้างล่าง
อึ๊บ อ้าวโชคดีเด้อ
ไปเร็วไปไป
ตาปาตาเดียว มาหาดองดิ
รอรอมจะเดินตกใจอยู่ มาไกลแล้ว
หงายท้องก็เลยตกใจ เอาไม้เขี่ยมันลงไปหน่อย
เดี๋ยวมันก็ไต่แล้วเดี๋ยวก็ไต่แล้ว
มันกำลังโผล่หัวมา
โอมาเคีย
เออ
ไม่เกี่ยวได้เลยมันกำลังจะเดินแล้ว
ไงเฮ้ยมันไปแล้วมันเดินแล้ว
นั่นไง
เฮ้ยเดินแล้วมันเจอน้ำแล้ว นี่ มุดลงไปแล้
ไปแล้
ว
ว
บ๊ายบา
ไปแล้วครับไป
ย บ๊ายบายโชคดีนะ